ไหนยัมมี่ทำไมคะ แม่กินด้วยได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้เหรอคะ
ไม่ไม่ช่วยอีกนะ
เอาแม่ซื้ออีกเหรอ
ไม่ดูดิโอ้ไม่นิ้วหนู
เหรอคะเอารีบกินค่ะ เดี๋ยวมันมันหยดหมดแล้วค่ะ กินเลยค่ะ เอามือมือนี่ลูกมือ กินเลยสิลูกช็อกโกแลตอะค่ะ
กินแล้วแม่
ค่ะ อร่อยไหมคะ รีบกินแล้วหยดหมดแล้ว
ไม่เอาเอากระดาษใจเลยแม่ไม่ไหว
เออ หยดใส่กระดาษเหรอคะไม่เป็นไร ไหนแบ่งแม่ล่ะ
ผมไม่มีแล้ว
มันไม่มีเวลาได้ไหน
เลย
มีตั้งเยอะไงคะ อ๋อแม่มีแล้ว วันนี้ครูสอนอะไรบ้างคะ
กูจนพอไหม
ดอกไม้เหรอคะ
ไม่มีเลยจดไหม
ไม่มีเลย แล้วเมื่อวานครูสั่งการบ้าน แล้วหนูบอกคุณแม่ไหมว่าหนูอยากได้อะไร
แม่
ค่ะ
แม่ค่ะ
ค่ะ
มีคุณให้ว่าตัวนี้กาว
เหรอคะ
ใช่
แล้วหนูมีไหมดอกไม้อะใบไม้ไม่มี
ไม่มีไม่มีเลยพี่วุฒิ
แล้วพี่พุทธสั่งบอกว่าให้หนูมาบอกแม่ว่าให้เตรียมอะไร
บ้านเลยแม่
แล้วหนูไม่บอกใช่ไหมคะ
อยู่บ้าน
ถ้าไม่บอกก็ไม่ได้ไงคะ
บอกแม่หนูไม่กันไม่เอาเลยนะ
แล้วพรุ่งนี้ครูสั่งอะไรบ้างคะ พรุ่งนี้ครูสั่งอะไร
ไม้
ดอกไม้อีกแล้ว
ไม้
ไม้ ไม้อะไรคะ
แม่ตัวนี้
ไม่ใช่อีกแล้ว
อืมลอยเลยแม่อยู่ข้างกลาง
ข้างล่างตรงไหนคะ
อยู่นี่